แม่โอ้โห โอ้ โยโย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Mental Hospital นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะเราจะได้ออกจากที่นี่กันแล้วนะครับผมซึ่งผมรู้วิธีออกแล้วนะครับผม ก็วิธีจะเปิดประตูนั้นนะครับผมเอ้ย เยี่ยมมันตามมา แสดงว่าเราเข้าใกล้มันเกินไปนะครับผม โอเค โอ้เกือบไปครับเดินเฉี่ยวมันเกินไปนะ ก็วิธีที่จะเปิดประตูตรงนู้นนะครับผมเราจะต้องไปสับสวิตช์ก่อนนะครับผม จุดเดิมเลยนะครับผมก็ทางที่เราจะต้องไปสับสวิตช์เนี่ยมันจะอยู่ ทางนี้นะครับผม ทางที่มัน ทางที่ถังมันเฟี้ยงมานะครับผมไอเอเลี่ยนนี่นะครับผม โอเคเราก็รีบวิ่งไปนะครับผม โอ้ตาย โอเคครับมาเอาใหม่นะครับผม <laughs> เมื่อกี้นี้พลาดนะครับผมโอเคเมื่อกี้นี้พลาดนะครับผมคราวนี้เราจะต้องไปอย่างรวดเร็วนะครับผม ไปครับผม อย่านะผมอย่าโดนตบ โอเคเราผ่านมาได้แล้วนะครับผม ไม่ตามมานะโอเคสวิตช์ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับผมเราก็สับสวิตช์ไปเลยโอเคตอนนี้ประตูเราก็เปิดได้แล้วนะครับผม ต่อไปครับเราต้องวิ่งไปต่อเหมือนเดิมนะครับผม วิ่งหลบจากนี่ไปนะโอเคมันเปิดทางให้เรา วิ่งยังโดนตบอีก แต่ก็น่าจะรอดแล้วแหละ โอ้โหหมดแรงครับวิ่งหมดแรงอย่าเพิ่งหมดแรง โอเค ผ่านมาได้แล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวอาจจะตัดไปที่ประตูนู้นเลยนะครับผม ก็มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะเพราะว่าคลิปก่อนเราก็ผ่านกันมาแล้วนะครับผม โอเคตรงนี้ก็วิ่งผ่านไปต่อเหมือนเดิม ตรงไปครับ โอ้โหหมดแรง เร็ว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 เดี๋ยวมันตามมา โอเคเราโดนตบได้อีก2ครั้งนะครับผม โอเคน่าจะผ่านเรียบร้อยแล้วครับ โอเคเรียบร้อยไม่ต้องตัดคลิปเลยนะครับผม โอ้ยโอเคหอบแฮกๆไปครับจัดไปต่อ โอเคคราวนี้เราจะไปอยู่ที่ไหนกันนะ โอเค เรามาอยู่กันที่ใหม่แล้วนะครับผม โอ้ ที่ไหนเนี่ย มืดนะครับผม ค่อนข้างมืด โอ้ ทางนี้ไปไม่ได้นะครับผม โอเค ทางนี้ไปไม่ได้ มีทางไหนอีก ทางนี้ก็ไปไม่ได้นะครับผม โอเค เราต้องไปตรงกลางอย่างเดียวเลยนะ แม่ โอ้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  ไม่ชินกับแบบนี้เลยครับ โอเค มันวิ่งไปทางนั้นนะเอ้ยไอตัวอะไรวะ โอเค ยังไม่ไปแล้วกันนะครับผม โอ้ แล้วมันที่มันแคบๆแบบเนี้ย อะไรจะโผล่มาก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย ประตู อาจจะผ่านแล้ว เฮ้ย ยังไม่ผ่านเว้ย ต้องหากุญแจละมั้ง โอเค ไปไม่ได้นะครับผม โอเค อ้าว เฮ้ย หายไปไหนแล้วอะโอเคครับ หายไปแล้วครับ อุ้ย เฮ้ย อะไรอะเฮ้ย มันลากไปกินครับ มันลากไปกินเลยครับ เฮ้ย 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 ไม่เอาหน้า มึงตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว มาเดินตามเราอะไอแมวเหมียว มึงใช่ไหมที่ลากไปกินน่ะ โอ้ เอาไงเนี่ย มันจะกัดเราหรือไม่เนี่ย โอเค ไม่กัดแต่มันเดินตามเราครับ ไหนมึง ใช่แมววะ แมว อุ้ย โอ้ มันตบครับ โอ้ ชิบหายแล้วจะโดนตบตายอยู่แล้ว <laughs> ไม่น่าเล่นเลย โอเค เมื่อกี้นี้มันลากเข้ามากินในนี้นะครับผม โอ้ แล้วมันก็เดินตามมาด้วย โอเค อันนี้ศพใครเนี่ย มึงอย่าแบบนี้สิ ออกไป อุ้ยโดนตบอีกแล้วอะโอเค แล้วมันเดินตามเราตลอดเลยเนี่ย โอเค นี่น่าจะเป็นกุญแจนะครับผม ใช่ไหมอ้าวไม่ใช่ โอ้ โอ้ แล้วมัน โอ้โห กูว่ากูตายอ่ะ ผมว่าผมตายครับ เข้าใกล้มึงก็โดนตบอีก โอ้เอ้ย แต่ก็ไม่ตายนี่หว่า เออ เราโดนตบมา3ทีแล้วไม่ตาย มันน่าจะแบบข่วนๆนะ โอเค 2ห้องผ่านไปก็ไม่เจออะไรนะครับผม ห้องนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไร ได้ยินเสียงนาฬิกาด้วย โอเค โอเค ตอนนี้ต้องเลือกแล้ว ไปซ้าย เอ้ย ไปขวาหรือว่าซ้าย โอเค ไปทางซ้ายแล้วกันนะครับ อุ้ย โอ้ ตกใจ เสียงกระจกแตกครับ โอเค มีรูปนะครับผม no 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 อะไรไม่รู้อะ โอ้ มันยังตามอยู่อีก ยังตามอยู่อีก โอ้โคตรเสียวเลยอะ เสียวสันหลังเพราะไอ้แมวบ้าเนี่ย มึงจะตามกูไปถึงไหนเนี่ย ทางตัน ไม่เปิดได้ปะ โอเคเปิดไม่ได้ อยากแดกกูสิท่าไม่ได้แดกกูหรอก ก็ได้แค่คุณขวนะครับ โอเคเรารีบไปดีกว่านะ แถบนู้นใช่ไหม อุ้ย สะดุ้งเลย โอเค มีลิง มีลิง ทางนี้ก็ไปไม่ได้เหรอ ลิงน้อย โอเค อุ้ย แค่เก็บนี่มึงถึงกับตีชิงเลยเหรอ <laughs> โอเคไอแมวหายไปแล้วนะครับ แต่ลิงนี่โอ้ยอ้าอ้า โอ้ เฮ้ยตายเหรอ โอ้ โคตรตกใจเลยอะ โอเค โอเคครับเรา ตื่นครับผมโอ้โดนจัมป์สแกร์ต่อหน้าครับ โอ้หายใจแฮกแฮกแฮกเลย เอ้ยมีเสียงคนร้องเพลงด้วย โอ้ เออ อะไรวะเนี่ย เก็บมาก่อน เฮ้ย ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงเปล่านะครับผม เฮ้ยหุ่นดีนี่ว่า เอากล้องหายด้วยครับเราเปิดกล้องไม่ได้แล้วอ่ะ โอเคประตูเปิดได้ไหม โอเคประตูเปิดได้ครับแต่เราไม่มีกล้องแล้วนะครับผมท่านผู้ชม อือหือ โอ้ยังมีอีกครับ น่าจะเป็นแค่หุ่นนะครับผม จ้า ไม่กระดุกกระดิกครับ มึงแตกอีกไหมเนี่ยกระจก นี่ไง <laughs> ไม่น่าพูดเลย ไม่มีกล้องแล้วมันเสียวๆว่ะ <laughs> ใครหัวเราะวะ อือหือขึ้นมานั่งแบบนี้เลยเหรอ โอเคไม่มีอะไรนะครับผม ตอนนี้เราคงต้องหาทางออกนะ โอเค ออกได้ไหม เฮ้ย โอ้ทำไมมันดูใหม่จังอะ ว้าว อุ้ย มืดตื้อเลย มืดตึ๊ดเลย นี่ใครอะ โอเคครับเรามาถึงที่ใหม่นะครับผม เป็นที่ที่ดูดีกว่าไอ้ที่ที่แล้วนะครับผม โอเค โอเคเข้าได้ไหม เข้าได้ครับ jump scare อีกไหม แต่ไม่ค่อยน่าเข้าสักเท่าไหร่ แม่งอย่างกับเลือดเลยครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้นี่ตัดผมน่าจะต้องตัด2รอบนะครับผมเพื่อเร่งเสียงให้ท่านผู้ชมได้ยินนะครับผม โอเค ไปทางไหนเนี่ย อ๋อไปต่อได้ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวขอลองดูตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้มันคืออะไร โอเคตรงนี้ไปไม่ได้นะครับผม คงต้องไปตรงที่เมื่อกี้นี้นะครับ โอเค เฮ้ย ไม่มีแมงมุมด้วยครับ ว้าว โอเคมีแมงมุม แต่ไม่เหมือนกูเดินกลับมาที่เดิมอะ หรือมันต้องให้หาอะไรอะ โอเคมีคนปั้นตุ๊กตาด้วยครับ อ้าวหายไปแล้ว เราน่าจะเก็บมาแล้วนะ โอ้โห โอ้โห เปลี่ยนเลย เปิดประตูต้อนรับเราด้วยครับผม อือหือ เฮ้ยนั่นไงกล้องเรา โอ้โหมันล่อแบบนี้แต่ไม่เป็นไรครับไม่มีทางเลือกครับผม แมงมุม เฮ้ย เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งปิดสิ ข้างหลังมันต้องมีอะไรแน่ ในนี้เฮ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรอะ หัวใจครับท่านผู้ชม หัวใจใครวะ แล้วกูจะออกไงเนี่ย เอ้า ออกไงครับท่านผู้ชม อ๋อโอเคโอเคนึกว่าออกไม่ได้โอ้โหตอนแรกผมกดออกไม่ได้ครับผมแต่ว่าเนี่ย มันควักหัวใจเราออกมาเหรอวะ ยี่ ชักน่ากลัวขึ้นทุกทีทุกทีแล้วเนี่ย โอเค ออกได้ไหมเนี่ย ให้กูออกได้ยัง โอ้ยังไม่ให้กูออกอีก จะให้กูหาอะไรอีกไหมเนี่ย โอ้มืดตึด โอเค ไปต่อครับผม เสียงมันสุดยอดมากครับผม โอเคมี อะไรวะเป็นเหมือนเครื่องเล่นเพลงป่ะที่ต้องใส่แผ่นเพลงไปนะครับผม ทำไมมันเหมือนเดิน <laughs> มันเหมือนเดินวนอยู่ที่นี่ที่เดิมเลยนะ นี่กลับมาอีกแล้ว อ้าว เอ้ย เอ้ยอะไรอะ ผมมันมีเสียงเด็กร้องครับ ในนี้ต้องมีอะไรแน่ คงไม่มีอะไรแล้ว นั่นมันอะไรอะ อุ้ย อือหือ โอ้ เสียงเด็กหยุดร้องแล้วครับผม โอเคเปิดไปจะเจออะไร เอาออกไม่ได้แล้ว โอเคเราน่าจะต้องหากุญแจนะ แต่ว่ากุญแจมันอยู่ไหนอะ โอ้ออกไม่ได้อีก มันน่าจะให้เราเดินกลับไปที่เดิมนะ กูไม่เดินเลยกูวิ่งเลยแหละ ในนี้อาจจะมีอะไร เฮ้ยเสียงดนตรีเปลี่ยนไปครับ ไม่เปลี่ยน เฮ้ยแล้วต้องหาอะไรอีกวะ น่าจะต้องหากุญแจนะ โอ้แต่บรรยากาศโอ้ โอ้ โอ้ สะดุ้งเลย มึงเอาอีกแล้วเหรอ โอ้ ตื่นที่ไหนอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย แต่เหมือนมีคราบเลือดครับ โอ้ หายใจหอบมาก โอ้ นี่กลับมาที่ห้องเดิมอีกแล้ว โอเค แต่ว่านี่มันอะไรอ่ะ โอเค กล้องยังอยู่ครับ แล้วก็มีไอ้ตุ๊กตาตัวเดิมนะ ที่เราเก็บไป ยังมีถ่านให้เราด้วยหนึ่งก้อน โอเค เยี่ยม โอเค โอเคครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผม โอ้โห สะดุ้งนี่หลายรอบเลยนะผม แม่ง ไอ้นั่นแม่งออกมาหลอกเราต้อง2รอบเลยนะครับผม โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย